คำว่าฟันผลัดหมายถึงว่าฟันมันเริ่มหลุดนะครับเปลี่ยนจากฟันน้ำนมเป็นฟันแท้ เพราะฉะนั้นแพะที่อายุน้อยๆเนี่ยก็จะมีฟันน้ำนมนะครับพอฟันน้ำนมเริ่มหลุดนะยังไม่เห็นขึ้นเนี่ยเราก็จะบอกว่าฟันผลัดนะครับเพราะฉะนั้นการผลัดฟันเนี่ยของแพะเนี่ย ก็จะมีอายุสักประมาณ 12 14 ถึง 16 เดือนนะครับ 12 14 16 เดือนนะครับประมาณตีง่ายประมาณปีหนึ่งถึงปีครึ่งนะครับก็จะเริ่มฟันน้ำนมหลุด เพราะฉะนั้นพอฟันน้ำนมหลุดก็จะเริ่มมีฟันแท้โผล่ขึ้นมา การประกวดแพะเนี่ยเราก็จะอาศัย ช่วงอายุนะที่แตกต่างกันเนี่ยเป็นเกณฑ์ในการแบ่งรุ่นนะครับแบ่งรุ่น อันนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่ ก็คือพอฟันผลัดไปแล้วเนี่ย ครบ4คู่นะครับเขาก็จะโตเต็มที่นะครับ2ปีขึ้นไปแล้วนะครับ 2-3 ปี ก็ถือว่า ตัวที่มีอายุมากนะครับและมีความสมบูรณ์เนี่ยจะได้เปรียบ อย่างไรถ้าทั้งหมด6ตัวเนี่ยให้เดา ตัวไหนที่มีอายุมากที่สุดครับ ผู้ชมคิดว่าตัวไหนมีอายุมากที่สุดครับ ตัวไหนเอ่ยตัวที่1 2 3 4 5 6สังเกตก็คือตัวนี้เห็นไหม ว่า1คือมีน้ำหนักความสมบูรณ์นะครับลักษณะลำตัวยาวตัวเนี้ย ฟันผลัดครบ4คู่ครบเต็มปากแล้วนะครับตัวนู้นตัวเล็กตัวนู้นเนี่ยประมาณแค่คู่เดียวนะครับคู่หนึ่งนะบางตัว หลุดไปแล้วขึ้นมาคู่เดียวอีกอันหลุดยังไม่ขึ้นมาเห็นก็มีเพราะฉะนั้นอายุน้อยกว่านะครับก็เหมือนเวลาชกมวยเนอะรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ก็ได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นกรรมการก็ดูตามอายุด้วยทีนี้มีอยู่ตัวหนึ่งที่หลุดเข้ามาก็คือสีช็อกโกแลตเนอะถ้าใครชอบ genetic ก็จะรู้ว่าเป็นสีช็อกโกแลตเห็นไหมมีร่องขาวข้างแก้มใส่ถุงเท้าสี่ข้าง ท็อกเกนเบิร์กครับก็เป็นแพะนมที่น่าสนใจอย่างที่ผมบอกตัวนี้เนี่ยค่อนข้างร่าเริงกระปรี้กระเปร่าอาหารด้านข้างเลยตอนนี้เห็นไหมเขาจะมีอวัยวะเพศโผล่มาอยู่เรื่อยๆเห็นไหมครับตัวเนี้ยกรรมการก็สนใจนะครับแล้วก็ให้คะแนนความกระตือรือร้นพ่อพันธุ์ก็เป็นแบบนี้นะครับพ่อพันธุ์เสื่องๆซึมๆทำไมเห็นตัวเมียแล้วเฉยๆอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่อยากเลี้ยงใช่ไหมเพราะเขาไม่อยากจะผสมพันธุ์ก็ไม่อยากให้ลูกตัวเนี้ยแสดงความกระปรี้กระเปร่านะครับแล้วก็ มีความพร้อมเป็นพ่อพันธุ์อายุน้อยกว่าตัวนี้แน่นอนละด้วยวันนี้ที่เราแข่งกัน กติกาเขาบอกว่า ทำไมยาวกว่าก็อายุมากกว่าเหมือนเด็กกับผู้ใหญ่แต่ตัวนู้นก็มีความสวยขนเป็นมันวาวอัณฑะ สองข้างเท่ากันนะครับตัวนี้ก็มีความยาวสวยนะครับตัวนี้เมื่อเทียบกับตัวแรกเนี่ยอายุเขาน้อยกว่าความยาวน้อยกว่าความสมบูรณ์น้อยกว่าแต่ดูเป็นแพะที่สวยนะครับมีลักษณะขนนะครับแล้ว ใบหน้าหูขาก็สมส่วนนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับอีก3ตัวเนี่ยตัวนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องขนนิดนึงเนาะด้านข้างอาจจะเป็นเพราะว่า มันมีเรื่องของอะไรอ่ะการเลี้ยงนะครับการดูแลความสะอาด ขาทั้งสี่ข้างนะครับกีบยาวไปนิดนึงนะตัวนี้นะครับก็จะคะแนนสู้ตัวนู้นไม่ได้ลำตัวตัวนี้นะครับยาวสู้ตัวนี้ไม่ได้ครับเหมือนกันตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่การเดินตัวนี้สวยนะครับตัวนี้ก็เดินได้และมีความผิดปกติของขา เทียบกันทั้งหมดนะครับข้อดีข้อด้อยเอาตัวที่ดีที่สุดก่อนวันนี้นะวันนี้อายุมากแต่ไม่ใช่ไม่มีข้อติเนาะ ตัวนี้ก็มีข้อติเหมือนกันลักษณะของสะโพกมัน อาจต้องบำรุงนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นพ่อพันธุ์มานาน ใช้ยาก็เยอะนะ มันก็ผอมเป็นธรรมดาเนาะพ่อพันธุ์ต้องทำงานหนักตัวนู้นในอนาคตดีแน่นอนครับบำรุงนิดนึง อายุครบ2 ปีขึ้นไป3 ปีตัวนี้จะเป็นตัวพ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์มากมีความกระปรี้กระเปร่ากระตือรือร้นผิวเป็นมันวาวนะครับขาแข็งแรง ตัวนี้ลำตัวยาวนะครับอ้าวกรรมการเลือกนะครับแน่นอนหมายเลขอะไรครับ หมายเลข5นะครับให้คะแนนวันนี้ความยาวความสวยได้ลำดับ1ไปครับ และ ตัวนี้นะครับอนาคตสดใสแน่นอนหมายเลข2เอาอันดับ2ไปและหมายเลข1หมายเลข1ถูกไหมครับ หมายเลข3หมายเลข3นะครับได้ลำดับที่3นะครับและตัวนี้ได้ลำดับที่4แต่บังเอิญเราช่วย3ไปครับปรบมือหน่อยครับ